อ่าเจริญพรคุณนัทนะครับ เจริญพรพี่ยงพี่รักอยู่ไหมเอ่ย อยู่ด้วยกันเนาะเอาวันนี้ไม่มานะครับ เดี๋ยววันนี้ก็เราจะได้ฟังพระสูตรนะก็พร้อมศึกษาแล้วเนาะ ยามเช้าวันนี้ <coughs> ไหว้พระกันก่อนนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ พระสูตรที่น่าสนใจที่จะ ชวนให้ได้ติดตามเนาะ พระสูตรนี้ชื่อว่าจวมานสูตร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อใด เทวดา เป็นผู้จะต้องจุติจากเทพนิกาย เมื่อนั้น นิมิตห้าประการย่อมปรากฏแก่เทวดานั้น คือ ดอกไม้ย่อมเหี่ยวแห้งหนึ่ง ผ้าย่อมเศร้าหมองหนึ่ง เหงื่อย่อมไหลออกจากรักแร้หนึ่ง ผิวพรรณเศร้าหมองย่อมปรากฏที่กายหนึ่ง เทวดาย่อมไม่ยินดีในทิพอาสน์ของตนหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เทวดาทั้งหลายทราบว่า เทพบุตรนี้จะต้องเคลื่อนจากเทพนิกาย ย่อมพลอยยินดีกับเทพบุตรนั้น ด้วยถ้อยคำสามอย่างว่า แน่ท่านผู้เจริญ ขอให้ท่านจากเทวโลกนี้ไปสู่สุคติหนึ่ง ครั้นไปสุคติแล้วขอจงได้ลาภที่ท่าน ได้ดีแล้วหนึ่ง ครั้นได้ลาภแล้ว ที่ท่านได้ดีแล้ว ขอจงเป็นผู้ตั้งอยู่ด้วยดีหนึ่ง เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนี้แล้ว ภิกษุรูปหนึ่ง ได้ทูลถาม ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะไรหนอเป็นส่วน แห่งการไปสู่ สุคติของเทวดาทั้งหลาย อะไรเป็นส่วนแห่งลาภที่เทวดาทั้งหลายได้ดีแล้ว อันหนึ่งอะไรเป็นส่วนแห่งการตั้งอยู่ด้วยดี ของเทวดาทั้งหลายพระเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความเป็นมนุษย์แลเป็นส่วนแห่งการไปสู่สุคติของเทวดาทั้งหลาย เทวดาเกิดเป็นมนุษย์แล้วย่อมได้ศรัทธาในธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้ว นี้แลเป็นส่วนแห่งลาภที่เทวดาทั้งหลายได้ดีแล้ว ก็ศรัทธาของเทวดาเหล่านั้นแลเป็นคุณชาติตั้งลง มีมูลเกิดขึ้น แล้ว ปฏิสารมั่นคง อันสมณพราหมณ์เทวดามารพรหมหรือใครๆในโลกพึงนำไปไม่ได้ ดูก่อนทั้งหลาย นี้แลเป็นส่วนแห่งการตั้งอยู่ด้วยดีของเทวดาทั้งหลาย เมื่อใดเทวดาจะต้องจุติจากเทพนิกายเพราะความสิ้นอายุ เมื่อนั้นเสียงสามอย่างของเทวดาทั้งหลายผู้ ผู้พอยินดีย่อมเปล่งออกไป แน่ท่านผู้เจริญ ท่านจากเทวโลกนี้ไปแล้ว จงถึงสุคติ จงถึงความเป็นสหายแห่งมนุษย์ทั้งหลายเถิด ท่านจะมนุษย์แล้วจงตั้ง ศรัทธาอย่างยิ่งในพระสัทธรรม ศรัทธาของท่านนั้นพึงเป็นคุณชาติตั้งลงมั่น มีมูลเกิดแล้วมั่นคงในพระสัทธรรม ที่พระตถาคตประกาศดีแล้ว อันใครๆ พึงนำไปมิได้ตลอดชีวิต ท่านจงละกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต และอย่ากระทำอกุศลกรรม อย่างอื่นที่ประกอบด้วยโทษ กระทำกุศล ด้วยกายด้วยวาจา ให้มาก กระทำกุศลด้วยใจหาประมาณไม่ได้หาอุปธิไม่ได้ แต่นั้นท่านจงกระทำบุญ อันให้เกิดสมบัติให้มากด้วยทาน แล้วยังสัตว์แม้เหล่าอื่น ให้ตั้งอยู่ในพระสัทธรรม ในพรหมจรรย์ เมื่อนั้นเทวดาพึงรู้แจ้งซึ่งเทวดาผู้จะจุติ เมื่อนั้นย่อมพลอยยินดีด้วยความอนุเคราะห์นี้ว่า แน่เทวดา ท่านจงมาบ่อยๆ จบพระสูตร ขออนุญาตอธิบายไปทีละขั้นตอนเนาะ จะตรัสถึงว่าเป็นธรรมดาของเทวดาเนาะเวลาจะ จุติหมายถึงตายนะหมายถึงเคลื่อนนะโดยโดยความศัพท์แปลว่าเคลื่อนหรืออีกแง่หนึ่งคือตายจากภพภูมินั้นเนี่ย จะมีสิ่งที่ปรากฏเป็นเครื่องหมายคือนิมิตกับเครื่องหมาย ห้าประการ คือดอกไม้ในสวนเหี่ยวแห้ง ผ้าที่นุ่งอยู่ก็เศร้าหมองปกติมันจะสดใสเนาะ เหงื่อแล้วจากรักแร้นะปกติไม่มีเหงื่อ ผิวพรรณเศร้าหมอง และเทวดาตนนั้นๆเนี่ย ก็จะไม่ยินดีใน ที่พยาอาจก็คือแบบเบื่อเบื่อที่จะนั่งเบื่อที่จะนอนอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ย พอเทวดาตนอื่นเห็นอย่างนั้นก็เลยอวยพรด้วยถ้อยคำสามคำว่าขอให้ท่านไปสู่สุคตินะ ไปแล้วให้ได้ลาภนะ พอได้ลาภแล้วก็จงตั้งอยู่ด้วยดีนะ ทำให้ ภิกษุทูลถามใช่ไหมว่าอะไรคือความหมายของคำว่าสุคติ หมายถึงการได้ลาภหมายถึงตั้งอยู่ด้วยดี พระเจ้าอธิบายอย่างนี้ว่า ขอให้ท่าน ได้เกิดเป็นมนุษย์นะ นั่นแหละการไปสู่สุคติของท่าน ก็คือ อวยพรให้ไปเกิดเป็นมนุษย์ เพราะถือว่าเป็นสุคติ เพราะเป็นโอกาสที่จะฝึกฝนโอกาสที่ตั้งตัวโอกาสที่จะพัฒนาตนเองเนาะ เวลาเราอวยพรให้คน ที่กำลังตายหรือตายแล้วเราก็บอกขอไปสู่สุคติใช่ไหมสุคติของเราอาจจะหมายถึงเทวดาก็ได้หมายถึงพรหมหมายถึง การไปสู่พระนิพพานแต่แต่ในความหมายนี้ บอกว่า เทวดาอวยพรให้กันและกันที่กำลังล่วงลับเนี่ย กำลังจุติไปเนี่ยนะ ให้เกิดไปเป็นมนุษย์ พอเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ก็ขอให้มีศรัทธา ในคำสั่งสอนพระเจ้า นั่นก็เป็นเรื่องของลาภ อ่าก็มีศรัทธาคือการได้ลาภเนี่ย ขอให้มันมีความตั้งมั่นนะ ขอให้ศรัทธานั้นตั้งมั่น ไม่ว่าสมณพราหมณ์เทวดามารพรหมใครๆก็ทำให้มันเคลื่อนให้มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ นี่คือการตั้งมั่นด้วยดี อันนี้คือ คำที่ เทวดา อวยพรกัน พระเจ้าก็อธิบายชัดเจนกว่านั้นอีกก็ว่า เมื่อท่าน นะจุติไปแล้วเนี่ย ขอให้ท่านเป็นมนุษย์นะ จงให้ตั้งมั่นนะมีศรัทธาตั้งมั่นนะ ในคำสอนพระเจ้า เรามีพฤติกรรมที่ สอดคล้องกันตรงนั้นเนาะก็คือ ประพฤติกายสุจริตคือทำดีพูดดีคิดดี อย่าไปทำกรรมชั่วนะ กายและวาจานั้นทำดี พูดดีให้มาก ส่วนใจนั้น ควรจะฝึกฝนให้ ละซึ่งกิเลสทั้งหลาย อันนี้เป็นคำที่เทวดามักจะ อวยพรกันแน่นอนต้องเป็นเทวดาที่ใฝ่ในธรรมะเนาะเป็นเทวดาที่ รู้จักคุณธรรมหรือรู้จักคำสอนพระเจ้าเป็นต้นนะ พูดง่ายๆคือเทวดาที่เข้าใจธรรมะเนี่ยหรือเข้าใจชีวิตเนี่ยเขาจะอวยพรแบบนี้กัน นะครับ ได้ยินอะไรบ้างฮะแต่ละท่านเจริญพร
นมัสการครับอาจารย์
เจริญพร
รู้สึกว่าตัวเองโชคดีอะ
เป็นยังไง
<laughs> ได้เกิดเป็นมนุษย์แล้ว ได้เจอพระพุทธศาสนาแล้ว แล้วก็มีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมครับ
อืม
มนุษย์เราเนี่ยมักจะอวยพรกัน เอ่อ ต้องทำความดีน่าจะได้ไปสวรรค์ แต่ว่า
อืม
อาจจะไม่ได้พิจารณาว่าบนสวรรค์เนี่ย บางครั้งไม่มีการปฏิบัติธรรมนะครับ มีแต่ความสนุกเพลิดเพลินไปกับรูปรสกลิ่นเสียง
อืม
แล้วก็จะหาพระที่ปฏิบัติแล้วมีฤทธิ์ขึ้นไปแสดงธรรมบนสวรรค์ก็เป็นเรื่องที่เป็นได้ยากครับ
อืม
เพราะฉะนั้นการเปิดเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย แล้วเราได้เจอพุทธศาสนาแล้วมีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมนี่ถือว่าดีมากๆแล้วครับ
อืม
แล้วก็ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ถ้าเราไม่ปฏิบัติไปเป็นเทวดาแล้วเราทำยังไงเราถึงจะได้เกิดเป็นมนุษย์อีก ก็นึกถึงสิ่งที่พระเจ้าสอนก็คือให้รักษาศีล
อืม
ศีลห้านี่แหละ
อืม
ครับผม ก็ยังอัตภาพความเป็นมนุษย์ได้
ครับ
ครับผม ก็ ก็รู้สึกมีกำลังใจแล้วก็ ในการที่จะปฏิบัติและสร้างความเพียรครับ
ครับโอเคสาธุสาธุครับ ต่อไปแล้วต่อไป
ค่ะของเมย์นะคะ ก็ คือมีความกังวลกับยายอะ
ครับ พี่เมย์เนาะ พี่เมย์ต้องพูดเสียงดังหน่อยนะ
ค่ะ อ๋อมันเบาเหรอคะ
ใช่ได้ยินเสียงเบา
อ่างั้นมาใกล้ๆ ค่ะก็มีความกังวลกับกับยายเนาะแล้วก็แบบยายเขาก็บ่นแบบ อย่างเขาจะพูดบ่อยมากว่าไม่อยากอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม เหมือนทุกข์ทรมานกับสังขาร ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออ
อืม
อยากอยากจะพูดเบาใจแก ว่าที่แกอยู่เนี่ย แกได้แบบปฏิบัติดีหมดแล้วอะไรเงี้ยอืมให้แกปล่อยวางตรงนั้นค่ะ
อืม สาธุ
เขามีคำที่ได้พูดกับแกค่ะเพราะปกติก็จะแบบยายชอบพูดอย่างนี้อะไรเงี้ยแกก็จะพูดแต่แบบอยากตายอยากตายเบื่อแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ตอนนี้แกยังอยู่ไหมเอ่ย
อยู่ค่ะ
โอเครับทราบยังอยู่เนาะ
ค่ะ
คุณนัทใช่ไหม
ก็ เหมือนว่าเออเทวดาก็อยากเกิดมาเป็นมนุษย์มนุษย์ก็บอกว่าเออตายไปแล้วก็จะเกิดเป็นเทวดาอะไรเงี้ยก็สลับกันอะไรเงี้ย
อืม
เหมือนว่าก็ ในความหมายเออมัน เหมือนมนุษย์เรารู้ว่าเออสิ่งที่ อีกอีกอย่างก็ดีกว่าเราเสมอซึ่งปัจจุบันเราก็เออถ้าเรามองว่าเรา อยู่ปัจจุบันเรามีความสุขหาความสุขกับปัจจุบันได้มันก็จะ work กว่า ไม่ได้บอกว่า อันนู้นดีอันนี้ดีกว่าอะไรเงี้ย ที่ได้จาก บทสนทนาเมื่อกี้นะครับ
อืมครับก็คือการมองถึงปัจจุบันเนาะว่ามันในในความเป็นมนุษย์โอกาส การเป็นมนุษย์นั้นเป็นเรื่องที่ เอ่อ สามารถทำให้เราก้าวหน้าหรือเจริญได้มีโอกาสทำความดีฝึกฝนตัวเองเนาะ โอ้เป็นโอกาสดีไม่ใช่รอให้ตายก่อนเนาะ โอเคครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
ไม่มีครับ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวใช้โอกาสความเป็นมนุษย์ในเช้าวันนี้เนาะ ได้ ฝึกปฏิบัติธรรมกันนะเจริญสติสมาธิปัญญาเป็นต้นกัน
หลวงพี่ครับ
ครับ เวลาไปใช่ไหม พร้อมนะครับ นั่งใจที่ส่วนกุศลครับ อิทังโน ปุญญาภาคัง สัพพะสัตตานัง เทมะ ข้าพเจ้า ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้แก่ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆท่าน เจ้ากรรมนายเวร ภูตผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกๆองค์ ขอจงได้ อนุโมทนา ในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญไปแล้วนี้ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความทุกข์ ขอจงพ้นจากทุกข์ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป ด้วยกัน ทุกท่าน ทุกคน ทุกตนเถิด ขอท่านมีความสุขนะครับ ทุกๆคน